มะนาว ส้มโอไปอยู่ในร่มไปอยู่ในร่มอยู่ในร่มเออวิ่งเข้าร่มเร็วเออ เอาน้องไปด้วยสิ โอ้โหสวยมากเลย ไปอีกแล้วเหรอ โอมานี่โอพาน้องมาส้มโอ ส้มโอพาน้องมา ตัวใหญ่มากเลยนู้นฉลามอยู่ตรงนู้น อันนี้แล้วลูกมา ไปอยู่ร่มนู่น
ถ่ายมั่วๆเลยอ่ะเมื่อกี้เนี้ย
โอ้โหสวยมาก พ่อยังมาไม่ถึงหรอก โอ้ คุ้มค่า อยู่บนรถสองรอบ ไหนลูกไหน เหรอ หางปลา ยิ้มหน่อยสิยิ้มหน่อยสิ เออ ไหนลูกปลาฉลามอยู่ไหน มะนาวมานี่ส้มโอมา เอาไปเอาหมวกน้องเอาหมวกน้องมา
สำคัญที่สา นักท่องเที่ยวนะคะที่เข้ามาเที่ยวชมงานพัทยา International Kite on the Beach 2025 ในวันนี้นะคะ เราเดินทางกันมานะคะ จนถึงวันสุดท้ายของการจัดงานแล้วค่ะนะคะโอ้โหวันนี้แดดสะใจมาก ลมก็ดีได้ใจมากๆ เรียกได้ว่าขอความร่วมมือละกันนะคะไม่อยากจะบอกว่าเป็นกฎระเบียบ
ไปเดินไป
เราร่วมมือกัน
เดินไปนู่นลูกไปหาหมีสีชมพูปะ
งานนี้ทำเพื่อชาวพัทยาจริงๆนะคะเป็นงานใหญ่ของ
เร็วๆเดี๋ยวขึ้นรถเดี๋ยวพ่อมา
เนี่ยเรามีแขกพิเศษนะคะที่มาเข้าร่วม
ฮะ
จาก10 ประเทศ
มันไม่มีที่จอดรถ
ไม่ว่าจะเป็น นิวซีแลนด์โปรตุเกสนะคะอังกฤษ
โอเค ไป
ออสเตรเลียฝรั่งเศสโคลอมเบียไต้หวันเยอรมันประเทศจีนนะคะและประเทศไทยนะคะเข้าไทยเป็นไทยแลนด์นั่นเองค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะต้องขอความร่วมมือจาก นะคะพ่อค้าแม่ค้า
โอ้
นำ
ลมเย็นมาก
ว่าวไปถึง
ไป
จำหน่ายใน
หาซื้ออะไรกิน
อย่าทำให้คนไทยต่างหน้าค่ะพี่นะคะเรา
ส้มโอมา ดูหน้าเธอสิ หน้าเธอแดงมากเลย
การแสดงระดับโลก การแสดงเลยค่ะคุณผู้ชม
เออเดินก่อนเดินดีๆอย่าพูดเยอะ
ไปนะคะเดี๋ยววันนี้
ไป มานี่มาจับมือส้มโอไปลูกไป หาซื้อของกินมาเร็วมาซื้อน้ำเร็ว ไปหาหมีสีชมพู
ไม่เอา
มันร้อนตรงนี้มันหมดแล้วไม่มีแล้วสวยน่ะ
หมดแล้ว
อืม น้องร้อนนะลูก
แม่คะ
ฮะ ฮะ อะไร
อยากกลับ
เออก็นี่ไงกลับแล้วไง
แต่ว่าอยากถ่ายรูปหมีสีชมพู
ทำไม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
หนูร้อน
ก็นี่ไงก็กลับแล้วไง ไปไปเดินไป เดินไปไปรอรถพ่อตรงเนี้ย
ขายเร็ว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 
โอ้ยมันจะร้อนอะไรขนาดนี้ ไปลูกไป นี่มารอพ่อ ส้มโอมานี่ ไปรอพ่อตรงนี้มา เดินมาลูก เดี๋ยวพ่อก็มา ขึ้นไปอยู่ในร่มใช่ไหม แม่ซื้อน้ำให้กิน โอเคยืนในร่มเอาหมวกออก